สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ใส่เบ็ดอีกแล้วครับพี่น้องมานี่ ลงหนองอีกแล้วครับ ใส่อยู่หนองนี่เลยครับนี่หม่องเก่านี่ครับ เคยใส่มาแล้วเทื่อนึงครับ ก็หมานดีอยู่ครับ แต่มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็อยากมาใส่ เบิ่งอีกครับ นี่ก็ใส่เบ็ดโฟมครับนี่เหยื่อขี้ไส้เดือนครับ ใส่เบ็ดโฟมง่ายคือกันเลยครับ เสียบเหยื่อแล้วก็ถิ่มลงไปเลยครับพี่น้อง ขี้ไส้เดือน บ้านเฮาก็ว่าขี้ตะโลยนั่นแหละครับ หาตัวใหญ่บ่ได้ครับพี่น้อง ใส่แต่ตัวน้อยแหละเนี่ย ปีนี้ ตัวใหญ่มันบ่ทันได้เกิดได้ใหญ่เลยพี่น้อง มัน ฝนฟ้า บ่ค่อยดีกัน ขี้ไส้เดือนก็บ่ค่อยมี คันปีใดฝนดีๆครับ 7 เดือน 8 นี่พอขุดใส่ได้แล้ว อันนี้ครับ นี่ฝนก็แล้ง เกิดมาข้าวเหี่ยวจน ข้าวก็ตายเกือบหมดนะครับ ตั้งแต่ฝนมาให้นี่ครับ ปิงหลายครับพี่น้อง คันบ่ใส่บูทนี่ โอ้ย ขึ้นจับ ใส่บูทบ่ได้เลยครับ ปลาก็สิมีแต่เลือดเลยครับ มื้ออื่นเช้าก็มาลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ เทื่อที่สองล่ะครับ มาสองเทื่อนี่แหละ ที่มาใส่ ทุกคนก็ใส่ฝั่งทางพุ้นครับ มื้อนี้ก็มาฝั่งทางพี้เทื่อหนึ่งครับ ตัวโลยน้อยครับ มันบ่คือตัวใหญ่กันแดด ตัวใหญ่ๆ ครับ โลยใหญ่ส่ำนิ้วก้อยเขาครับ ได้ตัวนั้นของมัน เสียนี่มันน้อยครับ ต้องเทียบไปก็น้อยๆ คือว่าล่ะ ที่ได้ขี้ตะลุยนี่มาใส่ครับ ตะลุยน้อย ที่เอิ้นว่าขี้ตะลุยคด มันก็คดคือกระบงกือนั่นแหละครับ นี่ เห็นหนองนี่นกก็มีหลายครับ น้ำขุ่นขุ่นพี่น้อง ควายครับ เห็นควายเพิ่นเลี้ยงก็ มันลงมากินอยู่นี่แหละ กินบึงอยู่ในหนองนี่ครับ มันก็ขุ่น มันบ่อนอยู่ในป่าเกาะพุ้นครับ คือครับ อยู่เลิกๆ พุ้นครับ ครับ วันนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้นะครับพี่น้อง ถ้าติดตามเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ มื้ออื่นเช้าก็มาลุ้นนำกันเด้อครับ ว่าสิหมานบ่ครับ มื้ออื่นครับ แล้วมื้อนี้ก็ขอเซาเพียงเท่านี้นะครับ พ้อกันใหม่ครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ